ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้แอดได้เดินทางมาหอปู่ผาแดงเนาะค่ะ บ้านพันดอนเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งเป็นต้นตำรับของแท้เนาะค่ะอยู่นี่เนาะ เพราะว่าหลายร้อยปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ที่ตำนานเมืองหนองหานล่มผาแดงนางไอ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเนาะค่ะ อยากเข้ามาเบิ่งมาชมมากราบมาไหว้มาขอพรเนาะค่ะ บ่ว่าเรื่องการศึกษาหรือว่าไปนอกไปนาเนาะค่ะ หรือว่าทุกๆ อย่างโชคลาภเนาะค่ะ ก็มาบนมาบานศาลกล่าวอยู่นี่ได้เนาะค่ะ ซึ่งส่วนมากก็ประสบความสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนมากแล้วก็สิได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่หอปู่ผาแดงบ้านพันดอนเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าปู่เฮานี่ก็เป็นที่เลื่องลือเนาะค่ะ 10 บ้านซาห้าบ้านลือเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นทุกๆ ด้านเนาะค่ะ ที่ได้มาขอไว้เนาะค่ะ ก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา เขาเจ้าก็มาแก้บนแก้หยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ส่วนมากเป็นหลายๆ บุคคลที่เชื่อและศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์แจ้งเตือนเนาะค่ะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาไปฟังประวัติแล้วก็ขอตัวดีตัวเด็ดจากปู่ผาแดงพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ล้างถ้วยล้างชาม
ค่ะพี่น้องคะ นี่ก็สิเป็นของมาแก้บนแก้บานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเพิ่นประสบความสำเร็จเนาะค่ะ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับเรื่องการหน้าที่การงานเนาะค่ะ มาขอนำปู่ผาแดงเฮานี่ก็สิประสบความสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นทางด้านโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ด้านครอบครัวฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมนี่เนาะค่ะ ก็สิอยู่นี่ล่ะค่ะ หอประทับปู่ผาแดงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ช่วงนี้แอดกำลังรอร่างทรงหรือว่าปู่ผาแดงเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาเทียมมาเว้านำเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิได้ถามโชคถามหมานฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะ มาขอโชคขอหมานฝากเอฟซีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นการเตรียมค่ายที่สิอัญเชิญเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่อัญเชิญปู่ผาแดงมาเว้ามาคุยเนาะค่ะ นำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เตรียมค่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คุณแม่จำเพิ่นกำลังเตรียมค่ายให้ทางแอดมินทางช่องเนาะค่ะ เตรียมค่ายให้สิได้เว้าได้คุยกับปู่เนาะค่ะ ต้องมีค่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ต้องแต่งค่ายเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะค่ะ จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง รอจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ปู่กำลังอับมาค่ะพี่น้องค่ะ
เคยมาเที่ยวบ่
มาอยู่แม่แต่ว่าหังบ่ได้ มาโฮมเคยมาโฮมเทื่อหนึ่งค่ะ
ติ โอ้ อันมาดีๆตัว
ค่ะ
หาแอดนะ
ค่ะ
เพิ่นบ่มาตาย
อืม
บ่ได้เป็นจังซี่เด้
ก็จะได้มาเป็นจ้ำนี่ติค่ะ
ตายก็ตายเท่านั้นบ่ ผู้นี้เป็นผู้หญิงก็สิได้ว่าเป็นจังซี่ตามสิแม่น
อืม อืม
บ่ทันได้เอาผัว20 ปีเนาะจังค่อยแต่งงานเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เป็น จังได๋ล่ะเป็น ไปอีหยังล่ะไปเลี้ยงควายทางวัดสว่างพุ่นว่ะ
อืม
ก็มีแต่ว่าผีตาพระขาวอยู่หันมาเฮ็ดให้เนาะ
อืม
ก็เป็นมาเท่าเที่ยคันว่าปวดเข่าก็บ่แม่นจังซี่แหม
อืม อืม
บัดนี้ก็มาออกปากว่า ทุกว่าจากกูเตกูนี่ล่ะเป็นนั่น บักผาแดงอยู่นี่
อืม
เจ้าสุดตั้งบ้านตั้งหยังเพิ่นก็สิเว้าไปจังซี่ล่ะ
ค่ะค่ะอ๋อที่
เป็นตั้งอายุ20แล้วนี่ได้67แล้วแหม
อืมที่ไปที่มาก็ได้ติ
พ่อหลวงตาว่าแม่เป็นนั่นผู้ส่งบ่รวยก็เห็นแต่เจ้าแล้วแล้วผู้อื่นเข้าไปก็เห็นเพิ่นรวยหมดว่าซั่น
ฮะ
เพิ่นบ่ให้เพิ่นก็สิบ่ให้รวยล่ะติซั่นน่ะเพิ่นก็สิพออยู่ส่ำนี้ล่ะซั่นน่ะ
จ้ะอืม
พอเห็นผู้อื่นเข้าไปหมดมาหมดแล้วโอ้ยเพิ่นมีรถแต่ว่าจะคันเพิ่นมี บ้านหลังบักใหญ่ไม่เห็นเจ้าเขาว่า
อืม
เออก็สร้างหัวต่อว่าแต่เฮาอยู่ดีมีแรงซั่นน่ะ
อืมอันนี้ ค่ะอันนี้เฮ็ดบุญอีหลีติแม่
เออ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
พุทธัง
มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อทั้งคุณพระพุทธทั้งคุณพระธรรมทั้งคุณพระสงฆ์ทั้งเทพยดาทั้งพ่อพระอินทร์พระพรหมพระยมพระราชทั้งคุณหลวงปู่หลวงตาทั้งเจ้าที่เจ้าทางถิ่นฐานทั้งพ่อเจ้าด้านก็ดีทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินผู้ข้าเป่าลงมาให้เป็นผู้หูแจ้งตาใสหูเจ้าตาทิพย์ให้10 พรรษาหาวันเลือ สาธุสาธุ
สาธุ
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตาควิเกเกตาจิตตาปรินตังพนันตุ สักเคกาเมจลุเปคะเลคราตะเกจันตลิเขวิมาเนทีเประเกจะคาเมตลุวนาคาหาเนเคหาวันตุมหิเขเต กุมาจายันตุเทวาชลวิทัสเมยคันทัพนาคาติสันตาสันติเก ยังมุนีวรัตนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมัตวัสสกนะกโลยัมพทันตา ธรรมัตวัสสกนะกโล ยัมพทันตาธรรมัตวัสสกนะกโล ยัมพทัน ตา โอ้มื้อนี้เป็นมื้อสวยของพ่อเนาะล่ะเนาะ
จ้าปู่จ้า
เอาเจ้ามาคนเด้อเนาะล่ะเนาะใจเย็นๆ
ค่ะปู่
เอาหอดมาถึงพอแล้วล่ะ
ค่ะ
บ่ต้องไปฮ้อน
จ้าปู่
อยู่ทางบ้านเสียบเจ้าแหวคนเลี้ยงหลายคือนี่บ่ คือทางนี้บ่
คือกันค่ะแม่คือกันค่ะ
ติ คือกันเนาะติ
ค่ะ อืมคือเคี่ยวหมากเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
<laughs>
ซั่นว่า
ลูกหลานบ้านเมืองก็ไปบาไปบนพอแล้วล่ะเนาะ
ค่ะปู่
เพิ่นก็มาแก้มาโปจังซี่ล่ะ
ทางหนองคายเพิ่นก็มาแล้วตัวปู่
อืม
เพิ่นได้อยู่บ่
เพิ่นได้อยู่
อ๋อให้เพิ่นได้ยังสมความมุ่งมั่นปรารถนาของเพิ่น
อืม
บอกเพิ่นไปเรื่องอะไรนั่นบ่ล่ะ <laughs> ผู้แล้วผู้ละ
เรื่องใส่ละปู่ อืม หลานน้อยบ่ได้บอกเพิ่นแล้ว
พอว่าเพิ่นว่าเนาะอย่าขวมอย่ากายเพิ่นเด้อ
อืม
เพิ่นสิมีแต่พอเด้ พอก็ว่าเพิ่นฟังอยู่ล่ะ
เออ
ให้เพิ่นไปเรื่องเพิ่นก็ว่าไปบนไว้
หลานน้อยก็บ่ได้ โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเล่นบ้านเพิ่นเล่นเงินหลายได้เฮียนละ50,000 60,000พุ่นหรอกเฮียนละแสนก็ได้แหม
ผู้เป็นทุกข์เพิ่นว่านั่นน่ะ
อืม
อืม
เพิ่นว่าโอ้ยเล่นเงินหลายว่าซั่น
โอ้ยบอกว่าเฮ็ดอันนี้มันก็เอาได้แต่หน้าแต่ตาล่ะล่ะ
เออ เออ นำครอบครัวได้เป็นแสนพุ่นดอกเพิ่นว่า
หลายคน เป็นคนตายแม่นบ่ซั่นล่ะ
อืม
เฮาก็ว่าเฮาเป็นอันนี้เฮาก็เอาบัตรเอาเบี้ยให้เขา
อืม อืม
คันใส่ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่สมหน้าสมตาเจ้าของเป็นจั่งซี้แม่นบ่ซั่นล่ะ
เออ อืม เพิ่นว่าโอ้ยเล่นเงินหลาย
จ้ะ
พ่อว่าโอ้ยคันผู้ใดเป็นพ่อว่าบ่ต้องไปเป็นบ่ต้องเอาหน้าดอกพ่อว่า
อีหลีล่ะยายว่าซั่น อืม
เอาความอยู่ดีมีแรงความเฮาหาอยู่หากินพอ อยู่พอกินเฮานี่ล่ะเนาะล่ะเนาะอย่าไปทะเยอทะยานปานนั้นพ่อว่า
ค่ะปู่ ค่ะปู่
อันนี้มันเอาแต่เบียดแต่บาบ่ความซื่อสัตย์ใส่กันจั่งซี้นั่นล่ะ
อืม
อืม
พ่อว่าอย่าไปเป็นพ่อก็ยังเคยบอกอยู่ล่ะ
โอ้อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเล่นเงินหลาย
อย่ามักหน้ามักตาพ่อพ่อว่า
อืม
ค่ะ
ได้กินมันก็บ่ได้กินหลายแม่ล่ะ
ค่ะปู่
ทางผู้ใหญ่เขาถึงเขาได้กินหลายอะ มาโตเข้ามันก็ได้หน่อยจังซี่แม่ล่ะ
ค่ะปู่
มันบ่คุ้มค่า
ค่ะ
เออ มันบ่คุ้มค่า ผู้ใหญ่สิลงสมัยหน้าอีก จักไปลงจักไปเป็นพอล่ะ มันเป็นจั่งซั้นนี่ล่ะ เฮาบ่ได้เป็นดอก เจ้าผู้ใหญ่บ้านใหญ่เมืองแห่งสุดท้ายหมู่
ค่ะ
แห่งบ่ได้จ่อย พ่อก็บอกหมดเลยล่ะ ผู้การบ้านเมืองมักหน้ามักตาอยู่แล้ว
แต่ว่าบ้านใดก็บ่เล่นเงินเท่าบ้านเพิ่นดอก บ้านนี่ก็บ่เล่นเงินหลาย
เพราะว่าจะมักหน้ามักตา
โอ้ย จ่ายครอบครัวละหลายนั่น ได้หลายคนได้เป็นแสนว่าหั่น ครอบครัวได้หลายคน
เสียบาท
เพิ่นเล่นคักอีหลี
บ้านนี้แล้วก็ได้อีหลีล่ะนะ มองพลังเลยน่ะ ได้จังไดบ่สิล่ะ ผู้ใหญ่เขาทั้งใน ทั้งในน่ะ ก็ได้ผู้แทนแม่นบ่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ผู้ต่อมาอีก
ค่ะ
บ้านเมืองสิมาขอใส่ปีหน้านี่ล่ะ
ค่ะปู่ งวดวันที่ 30 นี่เด้อปู่เด้อ
มื้ออื่นนี่ล่ะแม่นบ่
ค่ะ มื้ออื่นปู่ มื้ออื่นนี่ล่ะ ขอเบี้ยขอบาท ฝากเอฟซี ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาทั่วโลกพุ้นล่ะปู่ 10 บ้านซ่า ห้าบ้านลือ มาขอเพิ่งบุญปู่เด้อค่ะ บุญญาบารมีปู่ค่ะ ขอเบี้ยขอบาทนำค่ะ ฝากเอฟซี ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ ก็สิได้มีเงินกินเงินทานนำเขาเจ้าปู่ ปีใหม่แล้ว ใกล้ปี
ปีใหม่ว่าติ
ค่ะ มื้ออื่นนี่เด้อปู่เด้อ
เอาให้ตัวประจุดแล้วหาเนาะ เขาบอกให้เขาอยู่ที่เกีย
ค่ะ
ให้ตัวที่ฐานเอา
ค่ะ
ไปเปิดถุงเงินถุงคำให้ลูกให้หลานเด้อ ลูกหลานมาขอเบี้ยขอบาทนำปู่ ขอเลี้ยงให้นำปู่คุณมาเฮ็ดจักรักเมี่ยง ปู่เคยปู่สงว่าเจ้าของหอคำมาสุปู่
อันนี้นี่ละ เอาเก้าดอกหรือเอาเบิดที่ปู่เอาให้
เออ เพิ่นเอาให้ละ
เอาเบิดเลย
เออ จุดแล้วก็อธิษฐานเอาตัว
บอกเพิ่น บอกเพิ่นฟัง บอกเพิ่นได้อะ
บอกเพิ่น อธิษฐานเอาตัว ปู่ขาวพุ่นนี่ เคยไปบ่วัดจันทร์ศรีแต่กี้
จันทร์ศรีบ่แม่
เพิ่นอยู่วัดจันทร์ศรีพุ่นดอก
ไปไหว้
แต่กี้
เฮ็ดบุญให้แล้วซื่อๆ แม่
แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิต
ไปแล้ว ทางเพิ่นไปแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็ต้องไปหาน้องก่อนว่าต้องแข่งขาวๆ จะหาคุณแม่ มียังถามพ่ออีกบ่บัดนี้
ค่ะนี่ละ
สิมาขอตะเบียดตะบาดซื่อๆ
ค่ะปู่ก็สิเทิงฝากปู่ให้ทางช่องนำแหน่เด้อปู่เด้อให้ซอยให้มีคนมาเบิ่งมาชมทางช่องแหน่เด้อปู่
เอาลองเรื่องแล้วล่ะ
พรพารวยสุพารวยค่ะปู่
เอาสิเขียนไว้นี่
ค่ะ
ให้ลูกหลานบ้านเมืองให้เบิ่งหลายๆว่าติล่ะ
ค่ะปู่
ให้เขาติดมกติดใจ
ค่ะค่ะ
หาโชคหาลาภจั่งใดก็ถือเขาต้อง
ค่ะปู่ สิได้
คนก็จะค่อยสิได้เบิ่งเนาะล่ะเนาะ
ค่ะสิได้พึ่งบุญปู่แล้วค่ะหน่อยค่ะผู้หูกว้างเนาะผู้ตาทิพย์ผู้เบิ่งได้ไกล
ติดมกติดใจเนาะล่ะเนาะ
ค่ะปู่
ก่อนเฮาสิไปหาทางไหนเฮาก็ต้องจุดธูปเก้าดอกกันเด้อ
โอ้ค่ะ
ไปหาหม้องใดก็สร้างให้เฮาเว้าเจ้าที่เพิ่นก่อน
ค่ะ ค่ะ
สาธุเด้อเจ้าที่เด้อลูกหลานมายกมือขอมาย่อมือเดี๋ยวนั้นมาสวยอันนี้มาสวยจังซี่เนาะล่ะเนาะ เฮาก็บอกกับเพิ่นจังซี่ ก็เลยก็เรียกันลงแล้วต้อง พุทธศาส พอให้เป็นอักษรเด้อล่ะเด้อ
ค่ะ
สอ หอ สอ สอ หอ สอ
ขอหอ
หอ สอ สอก่อนจังเสือ
ค่ะสอก่อนเนาะปู่เนาะ
สอเสือ
ค่ะ
หอหีบ สอเสือ เออ
สามรหัสนี่บ่ค่ะปู่รหัสเปิดทรัพย์บ่คะนี่
เออ สอหอสอนาเนาะ
จ้าปู่ถ้าปึกค่ะก็สิตีออกบ่ล่ะนี่ปู่
อ๋อเพิ่นตีออกก็ดอกละ
แม่นบ่คะ
เออ นะให้เพิ่นคิดได้ให้ขีดเขียนได้ ผู้ใดตีลงไปก็ สอดส่องและมองให้เห็น ให้เพิ่นเห็นตัวนั้นตัวนี้โลดเด้ออย่าบังหูบังตาเพิ่นไว้
ค่ะปู่ ค่ะปู่
หาสหายของผู้ขาเด้อ
ค่ะ
บักขาวก็ได้อย่าบังหูบังตาเพิ่นไว้
ค่ะ
ให้เพิ่นได้หมดสุผู้สุคน บางคนก็บอกผู้นั้นเด้อล่ะ
ค่ะ
เฮาก็จับใส่
ค่ะ
ให้มันออกพ.ศ.โลดเป็นหยังเพิ่นว่าจั่งซี้แหมล่ะ
ค่ะ
พอมองกองสลากพอติปู
อืม
พ.ศ.ของเพิ่นเท่าใดล่ะสหอหออันบ่ล่ะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
สหห
เออพ.ศ.ปีหน้าแหมล่ะ
พศปีหน้า
เออแม่นบ่
เว้าเถอะแม่
พศปีหน้า
เว้าเลยบอกปู่แม่นบ่แม่
บ่รู้จัก
โอ้บ่รู้
แปลบ่เป็นเลย
ปีนี้64ปีหน้า
65
65
จั่งซี้นะเว้า
เออให้มันหัวแล้วแม่ ให้มันทหารผมแม่นบ่หั่นตัวว่า
ค่ะ
เออสอหอหอคือบ่ว่าจ้ะ
อืม
ปีนี้64ปีหน้าก็เป็น65
เออ
ค่ะ มันสิบ่อันนั้นละเบิดแล้วบ่ปู่มันสิบ่เบิดหนีจากเราแล้วบ่ปู่
<laughs>
นี่ล่ะพ่อภาวนาพอเบิ่งเพิ่นสิจับใส่เบิ่งก่อนเขาเว้ากันอยู่จั่งซี้แหมล่ะ
ค่ะอืม
เขาก็จับใส่ปี หน้าเป็นหยัง
อืม
เพิ่นว่าปีหน้าจั่งไหน
อืม
คันปีหน้านี่เพิ่นว่าเจ้ามือเขามีแต่ได้จั่งซี้แหมล่ะ
ค่ะอืม
คันปีหน้าคือว่าเจ้ามือเขามีแต่ได้ บัดนี้ผู้สิซื้อลูกหลานบ้านเมืองตาดำๆเพิ่นบ่ได้จั่งซี้แหมล่ะ
ค่ะปู่
เพิ่นบ่ได้
มันสิแก้ไขช่วยลูกช่วยหลานจั่งใดล่ะปู่บัดนี้
นี่ล่ะแต่มันก็คูณกันได้ล่ะ
อืม
แต่มันแม่นขึ้นราคาซั่นเด้อเลขงวดนี้
อืม
ขอเบิ่งก่อน เขาเว้ากันเบิ่งก่อนเขาเพิ่มเว้ากันเลย
ค่ะปู่
เขาเพิ่มเว้ากันอยู่ เขามีแต่ว่าเอาใกล้ๆกันนี่ล่ะ
อืม
<laughs> บ่ไกลกันจังซี้แหม
ค่ะปู่
บ่เอาไกลกัน เอาใกล้ๆกันนี่ล่ะ เขาว่า คือว่าเบิ่งแล้วตัวใดก็หมด ตัวใดก็หมดจังซี้แหมล่ะ
โอ้
ค่ะปู่
ซื้อดี คนซื้อดี
ตัวใดก็หมด ตัวใดก็หมดจังซี้ล่ะ
ค่ะ
คือว่าซื้อไปตัวนี้ ลูกหลานบ้านเมียก็ถืก ซื้อไปตัวนี้ ลูกหลานบ้านเมียก็ถืกจังซี้ล่ะ
โอ้ ค่ะปู่ เอา
คนซื้อ
เพราะว่าคนซื้อดี คนซื้อคัก เพราะว่า
ค่ะ
นะ เอาเด้อ เอาไปแล้วถามพ่ออีกบ่ล่ะ
ค่ะ ถามมาถามปู่
ค่ะ
ปลอดภัยตลอดรอดฝั่งมาล่ะเนาะ
ค่ะปู่
ไว้เพเป็นวัง ไว้พังเป็นหาด ขนไก่ก็บ่ให้ตก ขนนกก็บ่ให้หล่นบัดน่ะ
ค่ะปู่
เอาหม่องใดไก่ฟองให้ว่าให้ลูกหลานบ้านเมืองให้เบิ่งหมดสุผู้สุคน จะบังให้บังตาเพิ่นไว้เด้อ ให้แจ้งจั่งดาว ให้ขาวจั่งวัน แปนๆ จั่งค่อยเอาออกมาให้ลูกให้หลานบัดน่ะ
สาธุ
เอาบ่หมดดอกละล่ะเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางดีๆ เด็ดๆ เนาะค่ะ จากปู่ผาแดงเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ก็ไปพิจารณาซอยกันตีเนาะค่ะ ซอยกันแปลเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ปู่ให้มา ส ห ส เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องตีเป็นโตใดก็เม้นมาบอกใต้คลิป บอกแอดมินนำเด้อค่ะ พี่น้อง สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ ปู่เพิ่นให้ ห ป เนาะค่ะ สิเป็น 58 หรือเป็น 68 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ซอยกันพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ก่อนลงทุนก็ให้ไตร่ตรองให้ดีถี่ถ้วนก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจเนาะค่ะ จังใดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอให้มื้ออื่นให้ได้เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เบี้ย